ของการเก็บกู้ระเบิดนะครับ เรียนในวิชาเก็บกู้ระเบิดอยู่ อ่า เป็นการทำลายระเบิดนะครับ เขาวางแผนไว้ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เราซูมไปที่สนามทุ่นระเบิดกันเลย
มีใช่ไหม
ไอ้กิ๊กไปดูใหม่ให้แน่ใจ
โดนไปแล้วครับลูกแรกเต็มเต็ม ดูอีกลูกครับ
แต่การเก็บกู้เนี่ยต้องรอเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ต่อไปเป็นระบบไฟฟ้านะครับครูไปต่อไว้เรียบร้อยแล้วท่านที่ไปต่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการจุดได้ไม่ตรงคือตัวนี้
ผมได้ยินเสียงอะไรแล้ว
พอบอกว่าจุดได้ก็คือกดจะเรียกกัดทีเดียวนะครับ
เนี่ย ไอ้บีถือขึ้นอย่างเงี้ย
โอเคครับ ตอนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ขวัญเสียหมดแล้วครับ อยู่ใกล้ๆไม่ไหว เจอกันช่วงหน้าครับ